เกือบโดนแล้วหนีมาทำ
อ่านี่ผลงาน ของ เด็กๆ
อย่าเพิ่ง
ที่ศิลปะแหลมคมร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับ
อย่าสิ
อ่าทำดีๆลูก อ้าวดูทีละคน วันนี้ปุ่นปุ้น อ่าปุ่นปุ้นวันนี้เรียบร้อยมาก นี่คุณพี่ออยครับ นี่คุณพี่ไพลิน
คุณพี่
นี่ คุณพี่นิวนี่คุณพี่วิว
เกือบโดนทิ้งแล้ว
นี่คุณพี่เพียร
จำตลก
นี่คุณจิ๋วพอใจ นี่เจ้าทีเจ double kick นี่มันหัวเราะแต่เช้าเขาเพื่อน พี่เจ พรุ่งนี้ไปลาออกนะครับ ตกลงครับลาออกจากไหนครับ แล้วแล้วจะมาเรียนอะไรครับ
ศิลปะศิลปะ
เหรอครับเพราะอะไรครับอยากทำไมครับ เอออยากลาออกแย่แล้วครับ อ่า ไปถึง ได้